ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับยุทธการตราดพิฆาตไพรีกับแนวชายแดนล่าสุดตรงพื้นที่ทัพเรือของไทยเราครับกลายเป็นว่านาวิกของไทยเรานั้นสามารถยึดน่านน้ำได้สำเร็จพร้อมกับแสดงศักยภาพให้เขมรได้เห็นครับจนถึงขั้นดับไปทั้งหมด13รายบาดเจ็บไปอีก71รายสำหรับการบุกโจมตีของเขมรเองที่เหมือนเป็นการคิดผิดและคิดสั้นเกินไปยังรวมไปถึงกองทัพบกของไทยเราครับก็ได้ชักธงชาติขึ้นสู่ยอดเสาในพื้นที่ภูมะเขือ 100% หลังจากที่ยึดเนินนี้ได้แล้วทำให้เขมรเนี่ยถอยร่นกลับไปตั้งหลักที่เขตชายแดนโดยก็ยังมีอีกเรื่องราวอัปเดตหนึ่งครับกับอาวุธชิ้นสุดท้ายของฮุนเซนที่กัมพูชามีทั้งหมด6ชุดถึงขั้นกองทัพบกของไทยเราเองก็ต้องออกมาตรการระวังป้องกันไว้เลยกับการยิงระยะไกลได้ถึง130กิโลเมตรก็ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้กับแนวชายแดนของไทยเราครับที่ลากยาวมาตั้งแต่ภาคอีสานจนถึงภาคตะวันออกความได้เปรียบตอนนี้มีโอกาสสูงที่ไทยเราจะรักษาพื้นที่และฐานที่มั่นเอาไว้ได้แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นลาวเองก็โดนกระสุนของเขมรตกใส่ด้วยติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็ยังอยู่กับเรื่องราวอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราหลังจากที่เขมรนั้นในช่วงเช้าตรู่ของวันนี้มีการเข้าบุกโจมตีทะเลไทยเรา3จุดด้วยกันแต่ว่าล่าสุดครับทางกองทัพเรือของไทยเราก็เปิดยุทธการพิฆาตไพรี1ตรงพื้นที่บ้านชำรากจังหวัดตราดและก็ส่งทหารเขมรเป็นปุ๋ยเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเรามาไล่เรียงเรื่องราวก่อนหน้านี้กันก่อนนะครับที่ฝั่งของกัมพูชานั้นมีการเปิดฉากยิงขยายพื้นที่ปะทะตรงบริเวณชายแดนจังหวัดตราดโดยกองทัพเรือของเราครับก็ได้มีการตอบโต้หลังจากประกาศกฎอัยการศึกเพิ่มก่อนที่จะมีการปะทะเพียงแค่1วันเท่านั้นนะครับทำให้ทหารกัมพูชาเองก็มีการถอยร่นจากแนวรบที่2ไล่เรียงตั้งแต่เวลา 5:50 นาทีทหารกัมพูชาได้โจมตีฝ่ายไทยอีก1ระลอกแต่ว่ากองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีกับตราดนั้นจึงตอบโต้ด้วยกำลังทหารนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกซึ่งเพจทหารเรือครับมีการระบุว่าได้ลุยฝ่าทุ่นระเบิดชำรากชายแดนตราดผลักดันกำลังต่างชาติของเขมรนั้นที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยเราฝึกอย่างไรก็รบแบบนั้นโดยใช้ยุทธวิธีตราดไพรีพิฆาตผลักดันทำลายพื้นที่ทหารกัมพูชาที่ล่วงล้ำเข้ามาถึง3จุดเขตแดนด้วยกันจากนั้นจนถึงเวลา 5:40 นาทีครับก็คือผ่านไปเพียงแค่30นาทีกำลังทหารเรือของเราก็สามารถผลักดันทหารกัมพูชาจนถอยร่นออกไปจากแนวรบที่2ที่พวกเขาเพิ่งเปิดขึ้นมาไม่นานซึ่งการถอยร่นครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่กองทัพเรือไทยก็มีการเข้าปฏิบัติการแบบโหดเหี้ยมเข้าทำลายพื้นที่ทหารของเขมรทั้ง3จุดด้วยกันและล่าสุดครับทางกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเองก็ได้มีการออกมาแถลงการว่าชาวกัมพูชานั้นเสียชีวิตไปทั้งหมด13ราย โดยเป็นทหารเนี่ย5รายพลเรือน8รายและก็มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บอีกจำนวน71รายจากเหตุการณ์ปะทะที่จังหวัดโพธิสัตว์ฝั่งตรงข้ามกับจังหวัดตราดของเรานั่นเองเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะครับและก็ออกมาร้องให้โลกนั้นประนามไทยเราแต่อย่าลืมนะครับว่าเราไม่ได้เปิดจุดแนวรบจุดนี้แต่ว่าเป็นฝั่งเขมรที่วางแผนมาน่าจะนานแล้วแหละหน่วยข่าวกรองของกองทัพเรือเราก็น่าจะรู้และก็มีการประกาศกฎอัยการศึกในทันทีซึ่งเรียกว่าทันท่วงทีจริงๆนะครับถ้าเกิดประกาศช้ากว่านี้อาจจะมีการอพยพประชาชนไม่ทันและก็ทำให้ทหารเขมรนั้นลุกล้ำอธิปไตยไทยเราได้แต่ล่าสุดเนี่ยสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเราก็ยังตรึงกำลังตรงบริเวณแนวชายแดนซึ่งการที่เขมรดับไปทั้งหมด13รายเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะส่งผลต่อจิตใจทหารพอสมควรเลยไม่รู้ว่าจะบุกมาทำไมทั้งที่รู้อยู่แล้วแหละว่าบุกมายังไงก็ไม่สามารถเอาชนะไทยเราได้เพราะไทยเรามีการวางแผนครับไม่เหมือนกับตรงบนที่ชายแดนในเขตอีสานของเราที่มีการบุกมากับปราสาทตาเมือนธมแล้วเรายังไม่ทันตั้งตัวเลยแต่ว่าการบุกทัพเรือของเราเราตั้งตัวไว้ก่อนรอตั้งรับจนสุดท้ายก็อย่างที่เห็นเลยนะครับเป็นปุ๋ยไปทั้งหมดเนี่ย13รายและฝั่งไทยของเราไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตเลยซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้อพยพไปพื้นที่ปลอดภัยกันหมดแล้วประมาณ 75% เมื่อวานที่ผ่านมานี้นะครับก็ต้องรอวัดใจกันหลังจากที่เขมรนั้นเปิดแนวรบถึง2ทัพไทยเราเหลือเพียงแค่ทัพหนึ่งเท่านั้นแหละครับที่จะกล้าเปิดหรือเปล่าถ้าเกิดเปิดมาเนี่ยผมคิดว่าทั้งคาสิโนเอ่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เอ่ยพังยับแน่นอนแล้วเป็นหม้อข้าวของฮุนเซนด้วยโอกาสที่จะกลับมาฮึกเหิมกับไทยเราแบบนี้ถ้าเกิดเปิดแนวรบกองทัพภาคที่1นะผมว่ามันจบแน่นอนสำหรับเขมรหรือว่ากัมพูชาเองที่จะมาเล่นทะลึ่งไม่เลิกส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งของแนวชายแดนครับพูดถึงทัพเรือไปแล้วเรามาพูดถึงทัพบกกันบ้างผลงานล่าสุดอันโดดเด่นอันมีค่าก็คือยึดคืนภูมะเขือเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย 1,000,000%นะครับทีมเขมรตกภูพร้อมกับปักธงชาติไทยปลายยอดภูมะเขือเรียบร้อยซึ่งหลังจากที่ด่านเขมรเองครับบุกโจมตีทหารไทยเราบนภูมะเขือตั้งแต่การรบวันแรกจนถึงวันที่25กรกฎาคมและก็ตั้งแต่เย็นวานนี้เนี่ยทหารเขมรยังพยายามเข้าโจมตีและยิงจากระยะไกลจนมาอีกระลอกหนึ่งตอน 3:30 น.โดยการรบเนี่ยก็ลากยาวมาถึงช่วงเช้าของวันที่26กรกฎาคมหรือว่าวันนี้ทหารไทยเราครับก็สามารถไล่ด่านเขมรตกภูได้แล้วเข้ายึดถึงปลายจะงอยหน้าผาภูมะเขือซึ่งก็ถือว่าเป็นฐานที่มั่นของฝั่งเขมรเองหลังจากที่เขมรบุกขึ้นมาปลายภูตั้งแต่ปี 2551 และก็มีการสร้างบันไดสร้างกระเช้าขึ้นจนรบกันในปี 2554 เนี่ยตอนนั้นฐานเขมรเองก็ยังอยู่ครับและก็ตั้งหลักตั้งฐานเป็นฐานทัพใหญ่เลยนะครับที่แข็งแกร่งมากๆกับภูมะเขือแต่ในที่สุดครับทหารไทยเราก็สามารถขับไล่ทหารเขมรเนี่ยพ้นภูจนได้สำเร็จและก็ปักธงชาติไทยทวงคืนศักดิ์ศรีให้กับทหารไทยและก็คนไทยไว้ได้รักษาไว้ยันลูกหลานโดยการรบทั้งหมด2วันที่ผ่านมาเนี่ยทางกลาโหมกัมพูชาเองก็มีการแถลงตอบโต้ไทยเหมือนหลังจากที่กองทัพบกของไทยเราก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าฝั่งของเขมรดับไปทั้งหมดเนี่ย 100 นายแต่ทางกัมพูชาออกมาแถลงโต้นะครับบอกว่ายอดจริงเนี่ยเสียชีวิตไปแค่5ศพเจ็บอีก21นายแค่นั้นเลยซึ่งไม่น่าจะใช่แบบนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ในวงในของรบพิเศษที่เขารู้จักกันเนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้มากกว่า100รายอีกที่ยังไม่ได้มีการพิสูจน์ทราบแต่ที่แน่ๆเขมรเองก็เริ่มที่จะเป็นรองเราหลายจุดแล้วนะครับเราใช้การรบแบบแนวป้องกันแต่ว่ามีสวนมีโต้อยู่ตลอดส่วนเขมรเนี่ยก็พยายามขนอาวุธหนักมาอย่างเดียวนะครับมีอยู่ฐานหนึ่งผมจำไม่ได้และเป็นฐานที่ฝั่งของเขมรเนี่ยใช้รถถังมาประจำการถึง40คันเลยทีเดียวครับและก็มีปืนใหญ่อีก15คันโดยฐานนั้นถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นปราสาทตาควายที่กำลังตึงกำลังแน่นอยู่ในตอนนี้นะครับการรบรอบนี้เขมรเสียหายหนักมากนะครับดูท่าทีแล้วเนี่ยอาจจะสู้ไทยหรือว่าอาจจะไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำนะครับซึ่งอัปเดตล่าสุดออกมาอาวุธชิ้นสุดท้ายของเขมรที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย6ชุดที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกเขาเลยก็เป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง PHL-03 ก็เรียกว่าเป็นขีปนาวุธที่มีขีดความสามารถสูงจริงๆนะครับในการยิงหลายลูกพร้อมกันในระยะทางที่ไกลถึง130 กิโลเมตรจากตำแหน่งการยิงนะขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยสามารถทำลายที่หมายทางยุทธศาสตร์และก็ที่ตั้งกำลังทหารเองซึ่งกองทัพของเราก็มีการเตรียมแผนรองรับสถานการณ์ไว้แล้วในการปฏิบัติตามแผนพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังและก็มีเครื่องมือในการทำลายขีปนาวุธชิ้นนี้ด้วยแต่เพื่อไม่ให้ประมาทในการป้องกันชีวิตและก็ทรัพย์สินของพลเรือนชาวไทยเราครับก็ขอให้ระมัดระวังการถูกโจมตีที่ไม่พึงประสงค์นี้และก็ขอให้ประชาชนไม่ตื่นตระหนกรวมไปถึงติดตามการแจ้งเตือนจากทางการนี่คือสิ่งที่กองทัพบกออกมาแจ้งเตือนผ่านเพจหลักล่าสุดนะครับว่าเขมรมีอาวุธชิ้นสุดท้ายก็คือเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแต่เป็นการยิงระยะไกล130 กิโลเมตรถามว่าถ้าเกิดทหารเจอทหารเนี่ยมันมีผลกับเราไหมมันก็มีผลอยู่แต่ว่าเขมรเขาไม่ได้ยิงทหารนะสิครับเขาไปยิงประชาชนพลเรือนแล้วระดมยิงแบบไม่ได้มีทีท่าว่าจะหยุดระดมนะไม่ได้หมายมั่นปั้นมือว่าจะล้มฐานทัพไทยแต่ว่าหมายมั่นปั้นมือที่จะฆ่าชีวิตประชาชนไทยเรากองทัพบกก็เปิดข้อระวังมาทั้งหมด4ข้อนะครับก็ถือว่าข้อแรกเนี่ยคอยตรวจสอบข่าวสารและก็การแจ้งเตือนจากทางราชการข้อที่2ครับหากอาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้หรือมีความเสี่ยงสูงเนี่ยต้องเตรียมหาที่หลบภัยให้เร็วที่สุดข้อที่3เนี่ยก็คือรักษาระยะห่างจากจุดที่อาจจะเป็นเป้าหมายหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้พื้นที่ที่อาจเกิดการโจมตีเมื่อได้รับการเตือนข้อที่4ก็ขอให้ประชาชนทุกท่านเนี่ยติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดครับและก็หากเกิดภัยพิบัติหรือว่าสถานการณ์ฉุกเฉินควรปฏิบัติตามคำแนะนำจากทางการอย่างเคร่งครัดนี่ก็คือการประกาศจากกองทัพบกเองหลังจากที่เรายึดพื้นที่เนินภูมะเขือได้เนี่ยเขมรก็เหมือนกำลังระดมอาวุธหนักจัดหนักจัดเต็มมาใส่เราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่จรวดขีปนาวุธหรือแม้กระทั่งรถถังแต่สิ่งที่มันมีประเด็นใหม่ออกมาครับล่าสุดเนี่ยลาวออกโรงฉุนและก็เดือดยับยับว่าเขมรยิงมั่วครับกระสุนไปตกใส่ที่บ้านเรือนประชาชนลาวซึ่งงานนี้ไทยเราก็ ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยครับว่ากระสุนที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่กระสุนของไทยเราและเราไม่เคยมีกระสุนแบบนี้ใช้อยู่ตามที่ปรากฏในข่าวสารนะครับกองทัพบกของเราก็มีการรายงานออกมากับการรบกันระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยและก็มีกระสุนตกไปยังฝั่งประเทศลาวทำให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือนและก็ทรัพย์สินของประชาชนพี่น้องฝั่งลาวนั้นฝ่ายไทยเองครับขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าจากการตรวจสอบและก็ประสานงานกับสปป.ลาวแล้วเนี่ยก็มีการรับทราบว่ากระสุนดังกล่าวไม่ได้เป็นกระสุนจากอาวุธของกองทัพไทยแต่เป็นกระสุนของฝ่ายกัมพูชาเองโดยฝ่ายไทยมีความระมัดระวังในเรื่องของการโจมตีหรือว่าการใช้อาวุธเป็นอย่างยิ่งเพื่อที่จะไม่ให้เกิดผลกระทบต่อเป้าหมายที่ไม่ใช่เป้าหมายทางการทหารนี่แหละครับไทยเราก็ออกมายืนยันแล้วว่ามีการพูดคุยกับลาวว่ากระสุนแบบนี้เนี่ยมันเป็นของใครกันแน่สุดท้ายไม่ใช่ของไทยแล้วมันก็น่าจะมีประเทศเดียวครับก็คือของเขมรโอ้โหงานนี้ลาวน่าจะฉุนแล้วนะครับคุณยิงมั่วยิงซั่วขนาดนี้อาจจะตั้งลายผิดก็ได้นะครับมายิงใส่ประชาชนลาวเองทั้งที่มันคนละฝั่งกันนะเขมรเนี่ยในพื้นที่ช่องบกเนี่ยเขมรอยู่ตรงกลางไทยเราอยู่ฝั่งซ้ายและก็ลาวอยู่ฝั่งขวาซึ่งถ้าเกิดเขมรไม่ตั้งผิดพลาดนะมันก็น่าจะไม่ไปโดนฝั่งลาวอย่างแน่นอนแต่อันนี้เนี่ยเหมือนความรู้อาจจะน้อยในการตั้งวิธีการยิงแล้วไม่ใช่เพียงแค่ลาวเท่านั้นนะครับแต่ล่าสุดสื่อของเวียดนามเองก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่พาดหัวใหญ่ว่าฝั่งลาวโดนลูกหลงจากการรบหรือว่ากระสุนจากเขมรเนี่ย10 ลูกโอ้โห10 ลูกเนี่ยมันเยอะมากนะครับสงสัยจะตั้งลายผิดตั้งองศาผิดจริงๆแล้วก็ยังไม่วายครับคุณผู้ชมเขมรก็มาใส่ร้ายไทยเราแต่ไทยเราคุยกับลาวเรียบร้อยว่าไม่ใช่ของไทยเราแน่นอนงานนี้เขมรจะคุยกับลาวได้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวมารอติดตามกันผมเชื่อว่าลาวเองก็น่าจะแค้นฝังหุ่นเหมือนกันที่อยู่ดีๆแล้วเนี่ยโดนลูกหลงซะงั้นเดี๋ยวรออัปเดตความคืบหน้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าลาวจะมีปฏิกิริยาอย่างไรต่อกัมพูชาเอาล่ะมาต่อกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งนะครับมาพูดถึงเรื่องการประชุม UN ที่ผ่านมากันบ้างในช่วงเช้าของเวลา 2:00 หลังจากประชุม UN เสร็จปั๊บเขมรโจมตีฐานที่มั่นเราเลยในพื้นที่ภูมะเขือแต่ว่าเราก็ยึดได้ทั้งหมดรวมไปถึงถัดมาอีก2ชั่วโมงเวลา 5:00 เนี่ยก็มาโจมตีฐานทัพเรือของไทยเราในชายแดนจังหวัดตราดแต่ล่าสุดเนี่ยก็ยับเยินยับย่อยไปทั้ง2จุดแนวปะทะซึ่งเรื่องราวในการประชุม UN ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมกันโดยทูตไทยของเราเนี่ยก็เก็บเนียบทุกประเด็นในการสู้กับเขมรกับสมรภูมิชายแดนนะครับและก็มีการแถลงต่อ UN ประนามกัมพูชาที่รุกรานไทยก่อนซึ่งก็บอกว่าไทยของเราเนี่ยอดทนอย่างถึงที่สุดแล้วและกำลังทหารไทยของเราถูกบังคับให้โจมตีให้ป้องกันตัวเองโดยก็ทำอย่างเหมาะสมในแต่ละสัดส่วนและก็บอกว่าเขมรเนี่ยละเมิดอธิปไตยไทยโจมตีพลเรือนรวมไปถึงไทยเราก็ยังปฏิเสธว่าไม่ได้ยิงปราสาทเขาพระวิหารครับแต่การสู้รบที่ภูมะเขือเนี่ยห่างไป2กิโลเมตรไทยไม่มีเป้าหมายโจมตีปราสาทและไทยเองก็ต้องการตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเองตามกฎของ UN และก็ออกมาเรียกร้องให้เขมรนั้นหยุดใช้ความรุนแรงหยุดรุกรานไทยทันทีเนี่ยแหละครับอันนี้ก็เป็นการแถลงของทูตไทย ต่อหน้าเวทีประชาคมโลกกับสมาชิก UN ที่มีการประชุมแบบเร่งด่วน ซึ่งก็ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับยังมีคอมเมนต์จากทั่วโลกนะส่วนใหญ่เข้าข้างไทยเราและก็ใส่ร้ายเขมรถึงกับประนามเลยก็ว่าได้นะครับอย่างชาติเยอรมันนะครับบอกว่าการปกป้องอธิปไตยเป็นสิทธิ์ของทุกประเทศแต่ว่าการยิงใส่เด็กแล้วร้องไห้ไปขอความเห็นใจจาก UN มันคือบทละครราคาถูกที่โลกไม่ดูอีกแล้วนี่เป็นคอมเมนต์ส่วนหนึ่งจากฝั่งเยอรมันที่รู้ถึงข่าวนี้นะครับอีกคอมเมนต์หนึ่งจากบราซิลเขาบอกว่าถ้าคุณยิงใส่พลเรือนแล้วโกหกใน UN นั่นคือการถ่มน้ำลายใส่ความเป็นมนุษย์เมนต่อมาจากเลบานอนบอกว่าไม่ต้องมีศาสนาใดมาสอนก็รู้ว่าเด็ก5ขวบนั้นไม่ใช่เป้าหมายของปืนใหญ่จากการสู้รบเม้นจากแอฟริกาใต้นะครับเขาบอกว่าฮุนเซนคือผู้นำที่หนีเร็วกว่าเสียงระเบิดและก็โกหกเร็วกว่าความจริงเม้นจากพม่าบ้างครับบอกว่าเขมรไม่ใช่แค่ปัญหาของไทยแต่ว่าเป็นไวรัสของทั้งอาเซียนเจ็บจี๊ดครับคำนี้ส่วนฝั่งของอเมริกาครับบอกว่าเขมรต้องเรียนรู้ว่าในยุคนี้ไม่ใช่แค่ยิงแล้วหนีเพราะยุคนี้คือกล้องดาวเทียมและก็อินเทอร์เน็ตมันเร็วกว่า RPG เยอะก็จริงนะครับเขมรจะมายิงแล้วหนียิงแล้ววิ่งยิงแล้วมาใส่ร้ายคนอื่นมันไม่ได้นะครับคือมันมีหลักฐานชัดมากๆแล้วยังมีหน้าจะเถียงไทยต่อเวทีโลกอีกซึ่งเขาก็เอื้อมละอากับชาติเขมรเป็นอย่างยิ่งกับการประชุมล่าสุดนะครับต่อที่คอมเมนต์หนึ่งจากแคนาดาเขาบอกว่าถ้าจะบิดเบือนให้ดูน่าสงสารอย่างน้อยก็อย่าเริ่มด้วยการยิงใส่เด็กอายุ5ขวบเมนต่อมาจากญี่ปุ่นเขาบอกว่าตกใจมากที่กัมพูชากล้าละเมิดหลักสิทธิมนุษยธรรมอย่างโจ่งแจ้งประเทศเขมรนั้นเป็นบ้านของคอลเซ็นเตอร์ที่ผิดกฎหมายไม่ควรได้รับพื้นที่บนเวทีโลกอีกต่อไปเมนต่อมาจากฝรั่งเศสเขาบอกว่าถ้าเกิดยิงโรงพยาบาลแล้วยังคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกนั่นไม่ใช่ทัศนคติของรัฐอธิปไตยแต่เป็นพฤติกรรมของอาชญากรข้ามชาติระดับรัฐเลยทีเดียวนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์จากฝากฝั่งทั่วโลกที่ผมรวบรวมให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแต่ขอย้ำว่าเป็นบางคอมเมนต์เป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับไม่ใช่ทั้งหมดตอนนี้ก็อยู่ที่การข่าวแล้วครับถ้าเกิดการข่าวของไทยไปเร็วมีการชี้แจงก่อนเขมรและก็แนบหลักฐานไปแบบชัดเจนแบบที่เถียงไม่ได้เนี่ยเขมรก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนด้วยนะครับถ้าเกิดหลายชาติเห็นแล้วว่าเฮ้ยชาติของคุณเนี่ยมันไปทำร้ายพลเรือนมันไปทำร้ายโรงพยาบาลทำร้ายเด็กอาจจะมีการคว่ำบาตรเพิ่มก็ได้การปะทะแนวชายแดนตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่การสู้รบอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเรื่องของการข่าวที่เราต้องเร็วแม่นยำและเก็บเนียบกว่าชาติเขมรซึ่งเดี๋ยวยังไงก็รอติดตามอัปเดตสถานการณ์ความคืบหน้าต่อไปกันได้ผมเชื่อว่าในสายตาชาวโลกตอนนี้เนี่ยรู้เลยครับว่าอะไรเป็นอะไรไทยเราไม่ได้เปิดก่อนไทยเราไม่ได้ทำก่อนโดยเฉพาะการบุกชายแดนตราดเนี่ยอันนี้แหละมันจะเป็นสิ่งสำคัญมากว่าเขมรนั้นตามราวีเราเราไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนและเราต้องตอบโต้บ้างเพื่อที่จะรักษาศักดิ์ศรีของชาติไทยเราเอาไว้ได้ยังไงรอชมรอติดตามกันนะครับผมเองก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแบบเรียลไทม์ต่อเนื่องและขอย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลที่นำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมนั้นเป็นข้อมูลจริง 100% สุดท้ายครับก็เหมือนเดิมอย่าลืมส่งกำลังใจให้กับแนวหน้าไทยแนวรบไทยกับการปะทะในชายแดนและก็พี่น้องชาวไทยในพื้นที่ด้วยต้องเป็นหนึ่งเดียวกันให้ได้ใหญ่ที่สุดสำหรับประเทศไทยนะครับเอาล่ะในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย